หลังจากที่ราคาน้ำมันได้ลดลงอย่างมากจากมูลค่า 145.29 ดอลลาร์ในช่วงปี 2008 ลงมาเหลือ 71.48 ดอลลาร์ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2025 โดยมีความผันผวนของราคาน้ำมันค่อนข้างที่จะสูง โดยปัจจุบันพื้นฐานของตลาดในปัจจุบันยังคงแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนื่องจากการผลิตน้ำมันหินดินดานของสหรัฐ ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบอุปทานและอุปสงค์ตามที่ทาง JPMorgan วิเคราะห์เมื่อเร็วๆนี้ จากข้อมูลการวิเคราะห์ราคาน้ำมันของทาง JPMorgan ได้แสดงให้เห็นถึงความผันผวนของราคาอย่างรุนแรงโดยขยับจาก 145.29 ดอลลาร์ในช่วงปี 2008 เป็น 11.57 ดอลลาร์ในช่วงเดือนเมษายนปี 2020 การเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของอุปทานแทนที่จะเป็นความผันผวนของอุปสงค์ แต่ดูเหมือนจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบความผันผวนของราคาน้ำมันในระยะยาว โดยการเพิ่มขึ้นของการผลิตน้ำมันทั่วโลกที่วัดโดยทาง JPMorgan ได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.9% ระหว่างปี 2019 ถึงปี 2025 แต่การบริโภคน้ำมันทั่วโลกกลับเพิ่มขึ้นแค่เพียง 3.5% หรืออาจจะต่ำกว่านั้นเลยด้วยซ้ำ โดยการผลิตน้ำมันจากหินของสหรัฐ ส่งผลให้อุปทานและอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากข้อมูลของทาง JPMorgan ยังคงเผยให้เห็นว่าการผลิตของสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจถึง 19.4% ระหว่างปี 2019 ถึง 2025 ในขณะที่การผลิตของทาง OPEC ได้ลดลงจริงราวๆ 2.4% โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของทางสหรัฐได้พูดชัดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าสหรัฐไม่สามารถรอได้อีกต่อไป โดยทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนว่าความมั่นคงทางด้านพลังงานของเราคือความมั่นคงของชาติและขั้นตอนฉุกเฉินเหล่านี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละของเราในการปกป้องเสรีประชาธิปไตยของชาวอเมริกัน โดยการที่ทางรัฐบาลทรัมป์ได้เร่งให้ระยะเวลาอนุญาตน้ำมันและก๊าซจากหลายปีแค่เพียง 28 วัน อาจส่งผลให้การผลิตน้ำมันจากหินน้ำมันของสหรัฐเพิ่มขึ้นอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ และการเปลี่ยนแปลงนโยบายดังกล่าวอาจส่งผลให้ราคาน้ำมันตกต่ำลงอีกหากอุปสงค์ยังคงเติบโตโดยระดับปานกลาง โดยนักวิเคราะห์ของทาง JPMorgan และหลายๆสำนักยังคงคาดการเอาไว้ในทิศทางเดียวกัน โดยการผลิตน้ำมันที่สูงของทางคาซัคสถานพร้อมกับเงื่อนไขส่วนเกินทั่วโลกส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลง แต่ข้อจำกัดทางการค้าน้ำมันของทางอิหร่านที่บังคับใช้โดยทางสหรัฐทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคยังคงคงที่ความผันผวนของตลาดแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ ที่ต่อเนื่องระหว่างแนวโน้มราคาที่ตรงกันข้าม ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความซับซ้อนของราคาน้ำมันในตลาดปัจจุบัน ระดับการผลิตของสหรัฐเพิ่มขึ้นแม้ว่าแท่นขุดเจาะจะลดน้อยลง เนื่องจากการปรับปรุงประสิทธิภาพและความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี รูปแบบตลาดที่ไม่เหมือนใครเผยให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมน้ำมัน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมหลายคนคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นหลังปี 2025 นี้